ก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะครับ ผมจะมาบอกว่า ผมก็จะงดทำคลิป 3 วันนะฮะ ก็อย่าเพิ่งทิ้งผมไปไหนนะ ผมก็ยังอยู่นะ เพื่อ ก็รู้นะฮะ เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับพ่อของแผ่นดินนะฮะ หรือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะฮะ ก็นะฮะ ก็งดลงคลิป 3 วันนะฮะ แล้วอย่าเพิ่งทิ้งผมไปไหนเนาะ ผมก็ยังอยู่นะฮะ 3 วันเนี่ย วันนี้วันเสาร์ใช่ไหมฮะ น่าจะได้ทำคลิปสักวันไหนไม่แน่ใจนะฮะ ก็การสูญเสียครั้งนี้ก็เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะฮะ การสูญเสียที่โลกต้องจดจำนะฮะ เขาคือพ่อของแผ่นดินที่ดีที่สุดครับ ผมมาแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ